กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ริมฝั่งแม่น้ำปิงอันกว้างใหญ่ มีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ผู้คนใช้ชีวิตเรียบง่าย ทำไร่ ทำสวน และโดยเฉพาะปลูกกล้วยไข่ที่ขึ้นชื่อว่าหอมหวานที่สุดในแถบนี้ จนผู้คนจากเมืองไกลอยากเดินทางมาซื้อกันถึงที่ วันหนึ่ง เมื่อเรือค้ากล้วยของลุงอาเตะพ่อค้าชาวจีนแต้จิ๋วคนหนึ่ง ล่องฝ่าโค้งที่หนึ่ง โค้งที่สองไปจนถึงโค้งที่เก้า ทันทีที่เห็นตลาดและชาวบ้านที่รออยู่ท่าน้ำลุงอาเตะก็รีบลุกขึ้นตะโกนเสียงดังด้วยความดีใจว่า เก่าเลี้ยวเก่าเลี้ยว ซึ่งแปลภาษาจีนแต้จิ๋วแปลว่าถึงแล้วถึงแล้ว เมื่อกาลเวลาผ่านไปเสียงเรียกนั้นก็ถูกเพี้ยนเป็นคำไทยอย่างสนุกสนานว่า ก้าวเลี้ยว คำคำนี้ทั้งสื่อถึงเสียงของพ่อค้าชาวจีน และยังตรงกับจำนวนโค้งของลำน้ำปิงที่ทุกคนต้องฝ่ามา ผู้คนจึงเริ่มเรียกตลาดและหมู่บ้านนี้ว่า บ้านก้าวเลี้ยว ต่อมาเมื่อหมู่บ้านเจริญขึ้นเป็นอำเภอ ชื่ออำเภอเก้าเลี้ยวก็ถูกตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการ เป็นชื่อที่บอกเล่าทั้งวิถีชีวิต การค้าขายทางเรือ และเรื่องราวมิตรภาพของผู้คนริมฝั่งแม่น้ำปิง